คือสีโดน เตี้ยข่อยมาหอนหาทุ่มข่อยค่านี่โยข่อยค่าเขียนหน้าแต่งคิวเขียนคิวแต่งหน้าข่อยอยู่ทักทายพี่น้องทางนครปฐมครับพี่น้องมาเทือแรงแหกหมานมาเจิมพี่น้องทางพี่กำลังลุ้นอยู่ว่าโอ้ทางพี่น้องนครปฐมเพิ่นสิฮู้จักทีมงานโตเกียวมิวสิกเฮาบ่เพิ่นก็มาหลายปานนี้ตัวล่ะเนาะ อุดรน้ำกันตีแม่เอามาอยู่ไกลแท้ มาตั้งแต่จากโมงแม่ ไอ้เจ้าทายคือไม้ข่อยแน่เด้อ เจ้าทายคือไม้ข่อยเลยขันข่อยทายครับเจ้าข่อยกับชีว่าฮอต6 โมงเช้าผู้เดียวทุกทีละรูปที่ละรูปอยู่นี่ เอาเนาะเอาเสียละเอานัตตี้มาเอาเงินมาบักปอบมึงก็ได้คุยหาพ่อมึงอยู่หัน ตั้งแต่มีเมียมานี่เบ้าบ่ฮู้จักความจักหยัง เป็นมือเป็นเว้นเกิดขึ้นคือแล้วขึ้นท้อหาแต่เมียบักปอบมึงเอ้ย เอ้ย มึงเอาหยังอยู่นี่เมียมึงพวกขี้ข้านบอลมันตีอยู่นี่ แต่น้ำบอกน้ำกูมึงก็รำคาญไปแห้งแล้ว แม่นบ่ เอาเรื่องมากินมาเกียดู ข้าเจ้าว่ายังซี่ว่าข้าเจ้าออกข้าววางซี่อย่าไปหากินเหล่าหน้าเวทีเด้ว่าสั่นข้าเจ้าใส่ยาพิษพะนะ ครับผม เตี้ยทายตัวน้อยเตี้ยใจเย็นๆแป๊บนึงเขาอัน FC เอามาให้เมื่อกี้นี่อยู่หลังห้างแม่นี่เพิ่นส่งมาให้นี่ เบื้องลูกอยู่เปิดกินมัน อันนี้บ่ได้ยืนหน้าห้างเด้อยืนหลังห้าง อู้ อิหยังก่อ จับหีแน่จังเด ขวดนี้แด่ FC หน้าเวทีนะครับเอาคือพันนายกขึ้นเมา ถือซื่อๆคือเมา อันนี้ขอบคุณพี่จีจากประเทศอังกฤษด้วยจะเอามาให้ข่อยกินไว้ข่อยสิบ่พูดบนขึ้นตีมือแรกนี่ก็ได้ หนึ่งสองสาม เอ้า FC กลับเบอร์ระบอก โอ้มีมันนี่คำเดียวนึง มันอุ้ยลองซิมเบิงบ่ ซิมเบิงบ่หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยว เขาว่าคนกินไม้นี่เอวมันสีดีเนี่ยมันคือเขาว่าอีดีบ่ one two three four five six seven โอ้โอ้ เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย มึงอย่าเฮ็ดจังสีนะอาบนะ บ่เสียดอกว่าละกูบ่เสียดอกว่าไอ้ขวดนี้มันศักดิ์สิทธิ์อีหลีกูบ่มีทางเสียเด็ดขาด จนกว่ากูจะเห็นลิกบักฟุกเต้นมือนี่หนึ่งสองสาม บอกได้ว่าบักอันนี้เมามาแล้วถอดส่งเต้นได้นี่บ่เสียลองเบิ่งเด้อ แน่ว่าหรอตัว